ของคนโบราณว่าพระต้องอยู่ที่วัด ส่วนข้อสันนิษฐานประการที่สองก็คือ เนื่องจากมีพระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่าง พิมพ์หนึ่ง ซึ่งมีพิมพ์ทรงเดียวกันกับพระขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันเป็นที่ทราบกันแน่นอนว่าสร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่จะผิดกันก็ตรงความประณีตและเนื้อมวลสาร โดยกรุวัดบ้านกร่าง ความประณีตจะน้อยกว่า ซึ่งอาจสืบเนื่องจากการสร้างในช่วงทำศึกสงคราม จึงต้องรีบทำการสร้าง ทำให้วัสดุในการทำและความประณีตนั้นมีน้อยกว่าก็เป็นได้ และถ้าเป็นเช่นนั้น พระขุนแผนวัดบ้านกร่างจะต้องสร้างขึ้นก่อนพระขุนแผน